สวัสดีครับ วันนี้มีเครื่องบินลำใหม่ครับ อ่า รุ่น SLICK ห้าแปดศูนย์ ครับ อันนี้เพิ่งประกอบเลยครับ ประกอบเพิ่งเสร็จ ดามด้วยคาร์บอนนะครับพี่ นี่ทำจากโฟม อัดห้ามิลนะครับ ทำสีก็ โอ พี พี ครับ ดามด้วยคาร์บอนครับ แข็งแรงครับ แข็งแรง ข้างบนก็ทำสีครับ ทำสีมั่วๆเอาเลย อันนี้เป็นเครื่องบิน สาม ดี นะครับ อ่า อันนี้ผมจะวางมอเตอร์ไซส์ประมาณ สองสองหนึ่งสอง พันสี่ร้อย เค วี ครับ speed สามสิบ แอมป์หรือ ยี่สิบ แอมป์ก็ได้ครับ แบต อ่า เก้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ สามเซลล์ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เก้าร้อย มิลลิแอมป์อันนี้บินสบายครับ บินดี เหมาะกับการฝึก แข็งแรงครับ เดี๋ยวผมให้ดู ข้างล่าง ดามคาร์บอนครับ แข็งแรงแน่นอน อันนี้ยังไม่ได้ลงชุดไฟนะครับ เดี๋ยวถ้าลงชุดไฟแล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีครับ มาดูว่าการบิน ท่าทางการบิน ดีไหม แข็งแรงไหมครับ โอเคครับ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ